แค่สงสัย แล้วก็ร้องไห้นะครับฉีกสัญญานี่ครับ ผมต้องมาออกรายการให้สัมภาษณ์นะครับคือนักแสดงเนี่ยมันแสดงได้หมดนะ ก่อนกระทำความผิดก็แสดงไปอย่างกระทำความผิดก็แสดงอีกอย่าง แล้วก็ยิ่งเป็นพระเอกนางเอกก็บีบน้ำตาร้องไห้ นะครับเสียใจนะครับนะบ้านหนูรวยมากมีอสังหาริมทรัพย์นะครับ นะ นะฟังแล้วก็เหมือนว่ารวยแล้วไม่โกงรวยแล้วโกงก็แยะไป บางคนเป็นอดีตนายกมีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านยังโกงเลยโกงเสร็จแม่ก็หนีไปอยู่ต่างประเทศพอสักพักหนึ่งพักตัวเองจะได้เป็นใหญ่เป็นโตแม่ก็กลับมาใหม่ นะครับทำทำเหมือนว่าจะยอมติดคุกที่ไหนได้แม่ก็ไปนอนโรงพยาบาล นะครับแล้วสุดท้ายก็ไม่ติดคุกก็กลับมาเป็นใหญ่เป็นโตเหมือนกันตัวเองอ่าไม่สามารถเป็นนายกได้ก็เอาอ่าลูกสาวมาเป็นนายกได้เยอะแยะครับ คือสังคมไทยเป็นสังคมอุบาท นะครับสำหรับบางคนแม่งอุบาทจริงๆแต่คนส่วนใหญ่คนไทยเป็นคนดีแต่พวกอุบาทเยอะ นะครับเนี่ยนางเอกคนนี้มายืนให้สัมภาษณ์นะครับ นะครับบอสคนหนึ่ง นะครับบอสผู้หญิงเนี่ยร้องไห้ครับ หนูไม่รู้เรื่องเลยหนูไม่มีความจำเป็นนะครับจะต้องมาหลอกลวงประชาชน นะครับหนูไม่มีความจำเป็นต้องมาหลอกลวงประชาชนเลยคนอย่างหนูเนี่ย ทั้งรวยทั้งสวย ครอบครัวหนูก็ร่ำรวยนะครับมีอสังหาริมทรัพย์ร่ำรวยหนูเองเป็นนางเอกระดับประเทศไม่ใช่นะครับนางเอกระดับประเทศต้องอ้ำพัชราภาครับ ถ้าเราเป็นนางเอกระดับประเทศเนี่ยอย่างอ้ำเนี่ยเขาอยู่ช่องเจ็ดเนี่ย นะเขาไม่ต้องไปหลอกลวงประชาชนอะไรเลยครับเพราะฉะนั้น อย่าไปอ้างนะครับว่าเป็นนางเอกระดับประเทศ นางเอกระดับประเทศนะจะไม่โกงประชาชน นะครับนะร้องไห้เสียใจ นักข่าวถามจะคืนเงินค่าตัวเป็นสิบล้านนะ ที่ได้มาเนี่ย ที่ได้มาจากการ เอ่อเขาเรียกอะไรทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเนี่ยนะเหมือนกับว่าเงินที่หลอกลวงมาหรืออะไรทำนองเนี้ย นะครับจะคืนไหมกึกกักกึกกักต้องรอถามทนายก่อนนะครับอืม นะอืมนะฮะ นะครับนะเราดูแล้วเนี่ยนะถ้าถามผมเนี่ยผมไม่สงสารดาราพวกนี้ นะเราไปดูคลิปนะอย่าไปดูคำพูดเขาอย่าไปดูไอ้บทบาทเจ้าน้ำตาเขานะนะครับเราเราไปดูการกระทำครับ อย่างที่ท่านรองผู้บังคับการเนี่ยท่านบอกอะกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา นะครับนะอืมอืม นะครับนะ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา การกระทำ นะไม่ใช่คำพูด ทั้งบอส พระเอกบอสนางเอกทั้งหลายการกระทำเนี่ยมันชัดเจนคุณชักชวนคนให้มาลงทุนให้มาเสียเงินเสียทองครับ นะครับนะคุณชักชวนให้คนมาเสียเงินเสียทองอวยบริษัท นะเอ่ออวยบริษัทอวย คนของบริษัทอะไรต่างๆอวยซะจนโอ้โห นะครับ อย่าให้พูดเลยครับ พฤติกรรมของคุณเนี่ยมันชัด สมมุติว่าบริษัทมีความผิดแชร์ลูกโซ่คุณมันจะรอดหรือ นะครับในเมื่อบริษัทมันเป็นอย่างนั้นนะคุณจะรอดไหมล่ะ นะครับจะรอดหรือเปล่าผมถามคุณแค่นี้ นะพฤติกรรมมันชัด นะโอ้ยเป็นแค่พรีเซนเตอร์นะพรีเซนเตอร์อะไรชวนมานะ ยืนยันรับประกันนะครับบริษัทเราดีสินค้าเราดีทีมงานดีนะถ้าจะมาทำธุรกิจไม่มีที่ไหนดีเท่ากับ ทำงานอยู่กับบอสอยู่กับบริษัทนี้แหละครับโอ้โห มันอวยจนพูดง่ายนะ นะเชื่อหรือเชื่อผมอะไรต่างๆนะครับ พฤติกรรมเนี่ยคือการร่วมกันกระทำความผิดใช่หรือเปล่าผมว่าตำรวจเขามองตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าบริษัทผิดไอ้คนเหล่านี้มันจะไปรอดยังไงล่ะเพราะว่าการที่เขาจะไปซื้อสินค้า การที่เขาจะยอมจ่ายสองแสนห้า นะเพื่อจะได้มีโอกาส นะ ได้ไปหาดาวรายได้ได้ค่าตอบแทนได้ผลประโยชน์ได้ไปเที่ยวได้อะไรต่างๆก็มันมาจากการหลอกลวงหรือเปล่าล่ะถ้าไม่มีบอสคนนี้บอสพระเอกบอสนางเอกเขาจะมาหรือ เพราะฉะนั้นไอ้แม่เหล็กไม่ไม่กี่ตัวเนี่ยนะบอสหนึ่งนะแล้วก็บอสซอโซ่บอสมอม้าบอสบอใบไม้บอสนั่นบอสนี่ บอสกอไก่ไอ้บอสบอสพวกนี้แหละครับมันมีความสำคัญ ถ้าไม่มีความสำคัญก็จะเอาไปขึ้นเวทีทำไม เขาจะจ้างมาด้วยค่าค่าจ้างจำนวนนับสิบล้านเนี่ย ก็แสดงว่าไอ้พวกนี้มันมีผลป้ายบิลบอร์ดต่างๆที่ไปติดตามถนนหนทางสะพานลอยทางด่วนต่างๆนะครับนะไปออกทีวีไปออกรายการนั้นรายการนี้ก็เพื่ออะไรเพื่อจะให้ สามารถที่จะอ่านะเชิญชวนคนได้ง่ายขึ้นหรือหลอกลวงประชาชนได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าแค่สงสัย นะพี่เดแม่งก็สงสัยอะ เพราะว่าคนพวกนี้ต้องจ้างมานะครับแล้วเวลาขึ้นเวทีเนี่ยก็มีเลยนะบอสพอพาน นะบอสซอโซ่นะบอสกอไก่ บอสมอม้าอะไรต่างเอามายืนเรียงเลยครับ เพราะอะไรเพราะไอ้พวกนี้นะครับสามารถที่จะโน้มน้าวให้คนเสียเงิน สองแสนห้าหมื่น ได้ นะครับเงินทองก็เข้าบริษัท นะพฤติกรรมแบบนี้แหละครับเขาเรียกว่าร่วมกันกระทำความผิดหรือเปล่า นะครับคดีประเภทนี้ถ้าพยานหลักฐานมันชัดคลิปชัดอะไรชัดนะ เอาทนายหรือเอาเทวดามาว่าความก็ไม่หลุดนะ คดีแชร์ลูกโซ่ส่วนใหญ่ติดคุกหมดผมก็เคยทำคดีประเภทนี้มานะครับลูกความส่วนใหญ่ก็โดนประมาณสักแสนปี โอกาสจะรอดจะอะไรไปได้เนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับมีแค่ชื่อไม่เคยมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอะไรต่างแต่ปรากฏบรรดาบอสพระเอกนางเอกทั้งหลาย มีส่วนร่วมในการ เชียร์ทั้งนั้นครับ นะแล้วก็พระบางรูปนี่ชัดเจนและเชียร์เลยนะครับอยากเป็นเศรษฐีเหรอนี่มาทำกับบริษัทนี้ครับ นะบริษัทขายตรงนะครับนะวันเดียวก็รวยแล้วเป็นเศรษฐีชีวิตเปลี่ยนครับนี่ขนาดเป็นพระนะ ยังรับจ้างนะครับ รับจ้างมาเชียร์บริษัทนี้ผมว่านะพนักงานสอบสวนต้องเรียกมาสอบสวนนะแล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็แจ้งข้อหานะครับเพราะว่าอะไรเราเป็นพระดัง นะพระกระจอกกระจอกพระนอนเนมเขาก็ไม่จ้างมาแล้วครับเขาเอาพระระดับแบบอะไรเจ้าคุณเลยนะครับดังๆนักเทศปากดีปากแจ๋วเนี่ยเอาพระพวกปากแจ๋วเนี่ยมาไปไง โอ้โหเชียร์เลยนะครับชีวิตจะเปลี่ยนโยมนะเข้ามาทำบริษัทนี้แล้วชีวิตจะเปลี่ยนเลยครับเป็นเศรษฐีทันทีโอ้โหพฤติกรรมเนี่ยมันคืออะไร มีส่วนสนับสนุนในการสร้างคอนเทนต์ให้พี่น้องประชาชนต้องหมดเนื้อหมดตัว นะครับควรที่พนักงานสอบสวนจะเรียกมาแล้วก็อาจจะหมายเรียกหรือหมายจับ ผมว่าทั้งพระทั้งดาราคนดังสมัยนี้นะ นะผมดูแล้วคนเหล่านี้เห็นแก่เงิน นะครับไม่ต้องออกมาขอโทษไม่ต้องออกมาร้องไห้นะครับพฤติกรรมของคุณมันชัด และผมเห็นด้วยกับท่านผบตร เห็นด้วยกับท่านผู้ผู้การปคบและก็ท่านรองโฆษกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงต้องออกหมายจับมัน นะนะครับต้องออกหมายจับเพราะอะไรเพราะไอ้พฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ร้ายแรงพี่น้องว่าร้ายแรงไหมล่ะใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันพิมพ์ นะครับเป็นพฤติกรรมที่ร้ายแรงครับพี่น้องครับ เห็นว่ารายการของพี่เดจัดรายการดีก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปเพราะว่าสังคมไทยแม่งต้องการคนอย่างพี่เด นะกล้าพูดกล้าทำกล้านำเสนอไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวจะมาฟ้องกลับฟ้องอะไรต่างๆกูไม่กลัวมึงดูปาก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  กูไม่กลัวมึง นะไอ้พวกบอสทั้งหลายนะดูปาก กูไม่กลัวมึง นะครับกูจะพูดทุกวันเลยเตือนภัยประชาชนว่า นะครับดารานักนักร้องนักแสดง ยิ่งดังมากเท่าไหร่มันมีโอกาสในการหลอกลวงประชาชนได้มากเพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้อย่าไปหลงเชื่อ ดารานักร้องนักแสดงพิธีกรคนดังทั้งหลายที่มาหลอกลวงขายสินค้า อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกนี้ นะครับเราควรจะเชื่อในสินค้าและบริการจะซื้อโทรศัพท์ก็ไปไง ก็ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติ เปรียบเทียบราคงราคาความคุ้มค่าไม่ใช่ไปดูอ๋อคนนี้เป็นพระเอกคนนี้เป็นบอสคนนี้เป็นคนดังแม่ค้าออนไลน์ต่างๆมีผู้ติดตามจำนวนมากอย่าหลงเชื่อเชื่อพี่เดนะเพราะเดี๋ยวนี้ดารานักร้องคนในวงการบันเทิงมันเริ่มกลายเป็นโจร กลายเป็นมิจฉาชีพสมัยก่อนก็มีอะไรพวก call center โทรมากดลิงก์ด้วยครับคุณถูกรางวัลไอ้นะ เดี๋ยวนี้พอไอ้ call center เนี่ยพี่น้องประชาชนเริ่มจับได้แล้ว ตอนนี้กลายเป็นมิจฉาชีพในคราบดาราพระเอกนางเอก นะครับนักร้องนักแสดงเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ นะครับดารานางแบบก็กลายเป็นมิจฉาชีพในคราบของคนบันเทิง นะครับนับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าเราเห็นพบกันมีดารานักร้องคนในวงการบันเทิงมาไลฟ์สดมาเป็นพรีเซนเตอร์ขายของทางออนไลน์เราอย่าไปหลงเชื่อ เพราะคนเหล่านี้เห็นแก่เงิน เห็นแก่เงินมากกว่าความทุกข์ร้อนของประชาชนคือถ้าเพื่อเงินแล้วแป้งมาเอามาเลยเขียนสคริปต์มาเลยจะให้กูไปหลอกลวงประชาชนยังไงระดมทุนยังไงจะอะไรแล้วแต่กูทำได้หมด เพื่อเงิน แล้วเวลาเป็นไง เป็นคดีความเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดคุกติดตารางกันแล้วจะศาลจะออกหมายจับแล้วยึดทรัพย์ยึดอะไรต่างนะแถลงข่าวทนายยืนประกบเลยครับ ร้องไห้ร้องห่มนะเออปาดหน้าปาดตาเลย เออ หนูไม่รู้หนูจะเคียงข้างประชาชน เออ จะเคียงข้างประชาชนนะครับเออ นะตอนนี้ใกล้ติดคุกแล้วเคียงข้างประชาชน นะครับนะพอใกล้ติดคุกร้องไห้ร้องห่มปาดน้ำตาเลยอืมนะครับมันคือการแสดงเท่านั้น นะที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปยืนหลอกลวงประชาชนกันหรือเปล่า นะประชาชนก็หลงหลงเชื่อเสียเงินเสียทองไปอ่ะพอท่านรองโฆษกบอกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงจะออกหมายจับ ทั้งบอสใหญ่บอสเล็กบอสดาลงดาราไปไงยืนเคียงข้างประชาชนกันหมดเลยฉีกสัญญงสัญญากัน นะโชว์กันเลยครับยกเลิกสัญญาแล้วยินดีคืนเงินครับ นะครับทิ้งบริษัทเลยครับถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับบอกเขาบอกอะไรหมาตายเห็บหมากระโดดหนีกันหมดตอนนี้ ตอนนี้ใครๆก็บอกอ๋อผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ข้างบอส หนูไม่อยู่ข้างบอสแล้วก็ไม่คิดว่าบอสจะเป็นคนแบบนี้ นะถ้ารู้ก็คงจะไม่ลงทุนด้วยอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็เห็บหมากระโดดหนีหมด นะกระโดดหนีหมดธรรมดาครับ นะครับเป็นอย่างนี้แหละครับ นะแล้วก็เสร็จแล้วก็บริษัทนี้ก็ดูแล้วเท่าที่วันนี้ผมได้คุยกับตำรวจคุยกับเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆนะครับนะก็คงจะไม่น่ารอด หมายจงหมายจับก็มาครับ อาจจะเสาร์อาทิตย์นี้หรือไม่วันจันทร์อังคารเนี่ยค่อนข้างแน่ ก็ก็ก็รอฟังข่าวดีแล้วกันวันนี้ได้คุยนะทางพนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับเขาก็ได้ทำการสอบพยานไปเยอะแยะวันนี้ก็มีผู้เสียหายที่ผมแนะนำให้ไปแจ้งความเยอะ มากันสองร้อยกว่าคนแล้วก็เรียนกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อสักครู่นี้คุยกับตำรวจทางปคบก็บอกว่าอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆนะครับไปแจ้งความที่กองปราบ นะครับพอใจจะได้สักสี่ห้าร้อยคนก็ยังดีเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับอยากให้ไปที่ตึกกองปราบนะครับ นะครับชั้นสองปคบนะครับนะชั้นสองเลยนะครับไปเลยนะครับที่กองกับการหนึ่งนะฮะห้องใหญ่เขาจัดพนักงานสอบสวนไว้สามสิบกว่าคน นะตำรวจก็ทำงานแข็งขันเลยครับซัดเต็มเหนียวเลยครับ นะครับแล้วก็ตอนนี้ปปงกำลังประชุมกันกะเดี๋ยวก็จะได้มีการเขาเรียกอะไร ทำการอายัดทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดฐานฟอกอ่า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 เขาเรียกอะไรกระทำความผิดแชร์ลูกโซ่ นะครับเพราะฉะนั้นก็คนเหล่านี้ก็เตรียมนอนคุกกัน บรรดาบอสทั้งหลายนะครับก็เตรียมนอนคุกกัน นะครับแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นก็คือต้องต้องเข้าคุกเข้าตารางกันไปนะครับแล้วก็ต้องต้องค้านประกันโอกาสในการได้รับการประกันตัวก็ไม่ค่อยมีนะครับ นะบรรดาบอสทั้งหลายนะครับ ก็เตรียมติดคุกติดตารางกันไปแล้วก็เสร็จแล้วทางปปงเขาก็เตรียมดำเนินการ ในการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ